สวัสดีครับ ไม้สะสม ไม้ใบบางกะจะครับ วันนี้นะครับก็จะมานะครับ ขยายพันธุ์นะครับ พืชในตระกูลฟิโลเดนดรอนนะครับ อันนี้เป็น Pink Princess นะครับผม นะครับ ซึ่งต้นนี้นะครับ เคยยกยอดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็ออก ใบใหม่มา ออกยอดใหม่มานะครับ ก็ สมควรกับเวลาที่เราจะ ทำการ ขยายพันธุ์เขานะครับ หรือว่าตัด เขาอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาเช็คกันก่อนว่า เขา มีราก ที่จะ รากหากินหรือยังนะครับ ก็ทำการเช็คดูนะครับ เพราะวิธีการขยาย มันมีหลายขั้นตอนนะครับฟิโลเดนดรอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดเตือน ตัดฝาก นะครับ การล่อราก หรือการยกยอด แล้วเอาไปอบเลยนะครับ ถ้า รากของฟิโล ที่มันสามารถหาอาหารได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถ ตัด แล้วไปใส่กระถางได้เลยนะครับ โอเค โดยไม่ต้องอบนะครับ โอเคนะครับ สังเกตดูว่าลักษณะของ Pink Princess นะครับฟิโลเดนดรอนตัวนี้นะครับ การ ตาเขาเนี่ย ตาของเขาที่เขาจะออกใบใหม่เนี่ยเขาอยู่ ในซอกของกลีบใบเลยนะครับ ซึ่ง ฟิโลบางตัวก็ตาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ให้สังเกต พอเวลาเราลงมีดลงไปแล้วเนี่ย เราจะได้ไม่โดนตาเขานะครับ เพื่อให้เขาได้แตก กิ่งใหม่นะครับ โอเคนะครับ ตานี้เขาจะออกมาจากกิ่งนี้ เพราะฉะนั้นผมจะตัด ต่ำกว่า ข้อของใบแม่เขานะครับ ซึ่งตอนนี้กำลัง อยู่ในขั้นตอนการเช็ครากอยู่ ว่าควรจะตัดประมาณไหนนะครับ โอเค เมื่อเราเล็งไปแล้วก็ เตรียมวัสดุ เตรียมอุปกรณ์ นะครับ มีดนะครับ โอเค <coughs> ก็เล็งให้ดีนะครับ แล้วก็กรีดลงไป ค่อยๆกรีดนะครับ พยายามให้ได้รากเข้ามาด้วย โอเค เรียบร้อยนะครับ ลงมีดเรียบร้อย นะครับ เราก็จะได้ ยอดเขา ใบแม่ แล้วก็ราก ของเขาที่เขาสามารถ เขาเรียกถ้า ทางศัพท์ก็จะเรียกว่าศัพท์รากหากิน นะครับ คือรากที่สามารถหาอาหารได้แล้ว รากแบบนี้ ถ้าได้มาแบบนี้ไม่ต้องอบนะครับ ไม่ต้องอบ ไม่ต้องนำไปอบ เพราะว่า รากเขา หากินได้แล้วนะครับ สังเกตดูเห็นไหมครับ รากที่หากินได้แล้วนะครับ อย่างนี้เราใส่กระถางได้เลยนะครับ ไม่ต้องอบ ก็ ปูนแดงนะครับ ป้ายแผลหน่อย ป้ายแผลที่ ต้นที่เราตัดออกมานะครับ ต้นนี้นะครับ แล้วก็ ต้นแม่ของเขานะครับ ก็ป้ายเช่นเดียวกันตรงแผลนะครับ นี่ครับ ต้นแม่เขา ต้นแม่ของเขาเราก็ทำการใส่ กาบมะพร้าวลงไป หน่อยนึง นะครับ แล้วก็ ของแม่เขา ใช้ปุ๋ย ออสโมโคส ปุ๋ยละลายช้านะครับ ให้แม่เขาหน่อยนะครับแม่เขาจะได้ผลิตยอดใหม่ออกมา ให้เราเฉือนได้อีก ครับผม ต่อไปผมก็จะมาชำยอดนะครับ ปกติต้องรอให้กาวแห้ง ปูนแห้งหน่อยนะครับ ผมก็ ใช้กระถางนะครับ พวกตระกูลฟิโลนี่ ใช้ กาบมะพร้าวแช่น้ำนะครับ อย่างเดียวเลยก็ได้ หรือจะผสมเพอร์ไลท์หน่อยก็ได้นะครับ มาใส่ลงไป นะครับ แล้วก็ต้นเมื่อสักครู่เรามา วาง ใส่กาบมะพร้าว มะพร้าวสับ ผมแช่น้ำไว้หลายคืนแล้ว โอเค ครับ แล้วก็ ถ้ารากหากินได้แล้วก็ใส่ออสโมโคสได้เลยนะครับ ใส่ปุ๋ยออสโมโคสให้เขาได้เลย นะครับ แล้วก็ รดน้ำ รดน้ำให้ชุ่ม ครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ร่มลำไรนะครับ ใบของเขาก็จะไม่เหี่ยวไม่ทรุดไม่โทรมเพราะว่ารากเขาหาอาหารได้แล้ว นะครับวันนี้ก็ <coughs> มาบอกวิธีการขยาย พันธุ์ฟิโลเดนตระกูลพืชตระกูลฟิโลเดนดรอนนะครับ อันนี้ ตัดแบบมีรากแล้วนะครับยังมี ขั้นตอน การขยายพันธุ์โดยการตัดเตือน นะครับตัดฝาก ล่อรากนะครับเดี๋ยวจะมาทำให้ชมในคลิปต่อๆไปครับโอเคครับ วันนี้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ครับไม้สะสมไม้ใบบางกะจะขอบคุณครับ